เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Witcher 3 Wild Hunt ใน part ที่ 17 นะครับ สงสัยใช่ไหมครับว่าผมมาที่เกาะอีกานี่ทำไม คือที่พ่อค้าคนนี้ครับ เขาขายชุด ซึ่งเป็น download content นะครับ โหลดออกมาแล้วก็สามารถซื้อได้ ผมก็เลยมาซื้อ มันสามารถใส่ได้ที่เลเวล 10 ครับ เราก็ตั้งแต่ไปเมืองใหม่แล้วผมไปขายของมาก็ได้เงินมาเยอะพอสมควรอยู่นะ ผมก็เลยได้เวลาเปลี่ยนชุดบ้างแล้วครับ เพราะว่าไปเมืองใหม่ผมรู้สึกว่าศัตรูมันเก่งขึ้นน่ะแล้วโดนนิดโดนหน่อยก็จะตายเอาครับ ใส่เลย ฟับ ฟึบ ฟับ นะ ครบยังวะ อ่ะ โอเค นะ ชุดนี้ก็ดูโอเคเนาะ ใช้ได้หน่อย ไม่เหมือนพวกชุดอื่น เช่นแบบ เนี่ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ดูไม่ได้เลย โอเค ก็พอไหวแล้วอันนี้ ว่าแต่บารอนมันอยู่ปะนะ แวะไปหาหน่อยสิ
Ah, Witcher!
วิเชอร์สวัสดี
Greetings. Baron's not here.
บารอนไม่อยู่นะ
Rode off to find a healer.
ออกไปหาคนรักษาให้เมีย เขา
For the wife, naturally.
ก็แง่ละ
I know.
ข้ารู้
Seen what's happening outside the gates?
เห็นไหม ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั่นน่ะ
What do you mean?
หมายความว่าไงน่ะ
Baron left me in command.
บารอนมอบ หมายให้ข้าขึ้นมาคุม บอกให้จัดการ
Told the boys to set things right, put 'em in order.
เรื่องต่างๆซะ ออกคำสั่งให้พวกนั้น
The new order.
คำสั่งใหม่
They're murdering and pillaging.
พวกนั้นฆ่าแล้วก็ปล้นสะดมนะ
That is the new order.
นั่น แหละคือคำสั่งใหม่
And I don't give a flying fuck if you like it or not.
แล้วข้าก็ไม่สนหรอกว่า เจ้าจะชอบหรือไม่ชอบ เอาแล้วไง ไอตัวที่ขึ้นมาคุมแทนมีปัญหาใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาครับ เราต้องไปทำ quest ของเราก่อน ลุงโลด let's go กลับไปที่โนวิกราดกันครับ ลบ ถึงละ บ้านนี้มั้ง เข้าตรงนี้ปะวะ
Just passing by, wanderer?
แค่ผ่านทางมาหรือท่านนักเดินทาง หรือว่ากำลังตามหาอะไรเป็นพิเศษล่ะ
Or do you seek something specific?
Who's asking?
ใครถามล่ะ รูดอฟ
Rudolph de Jonkheer,
เดยองเกีย
of those de Jonkheers, yes.
หรือที่เรียกกันว่าเดยองเกีย ใช่บรรพบุรุษ
My ancestors laid the foundations of this city.
ของข้าก่อตั้งเมืองนี้น่ะ ตอนนี้ข้าเป็นเจ้าของธนาคารที่ใหญ่ที่สุด
I now own its largest bank.
Didn't need a recommendation.
ไม่ได้อยากรู้ประวัติ แค่บอกชื่อก็พอแล้ว
Name would have been enough.
พ่อข้าเคยกล่าวไว้ว่า
Father always said, all ought to know your merits, son.
ทุก คนต้องรู้ข้อดีของเรานะลูก อย่ามัวแต่เอามันไปซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ล่ะ
I'm looking for Corinne Tilly.
ข้าตามหา คอรินชิลี่อยู่
You've come to the right place, then.
เจ้ามาถูกที่แล้ว คอ รินอยู่ข้างใน
Corinne is inside. Been there for a few days,
อยู่มาหลายวันแล้ว
dreaming the home's history.
กำลังฝันถึงประวัติบ้านนี้อยู่
I'd like to go inside.
ข้าอยากจะเข้าไปดูอะไรข้างในหน่อยนะ
I don't usually let strangers rummage round my home.
ปกติข้าไม่ปล่อย ให้คนแปลกหน้าเข้าไปทำอะไรในบ้านข้า หรอกนะแต่ว่าดาบคู่
Twin swords, though. You're a witcher.
เจ้าคือวิชเชอร์
You may enter at my whim.
ถ้างั้นเจ้า เข้าไปได้
The second sword,
ดาบเล่มที่ สองเอาไว้
is it in case the first one breaks?
เผื่อเล่มแรกหักใช่ไหม ฉลาดมาก
Smart.
<laughs> อย่างนี้ใครถือดาบมาสองเล่มก็เป็นวิชเชอร์หมดเลยดิ มันต้องดูที่ตาสิครับ เนี่ยตาเนี่ย ตาเหมือนตาแมวอะรู้จักปะไหนมีของให้ปล้นไหม ไม่มีเลยเหรอ ไป let's go เอ๋ อยู่ข้างบนเหรอ แต่ไม่เป็นไร เราลงมาข้างล่างแล้วก็เก็บของซะหน่อย เก็บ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 หมดทุกอย่าง มีอะไรให้เก็บเก็บหมดเก็บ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  ทำไมได้ยินเสียง
Put it down, please.
เด็กร้อง
That's blood. Don't spill it.
เฮ้ย มีข้างล่างด้วยอ่ะ
Please.
เฮ้ย สงสัยมากเลยอ่ะ ขอลงไปดูหน่อยได้ไหม นี่กำแพงแตกได้ โอ้ยของหนักเกิน เคลียร์กันแป๊บนึง เอาดิ มีอะไรข้างในอะเนี่ย มีของอีกหน่อยนึง รู้สึกตั้งแต่มาเมืองนี้นี่ของเยอะมากเลยนะ เนี่ยน้ำหนักเกินอีกละ เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์หน่อยแล้วมั้งเนี่ย ไป Dreamer อยู่ข้างบนครับ ฮัลโหล
Wake up.
ตื่นมันเป็นแค่ความฝัน
It's just a dream. Wake up.
ตื่น
The doll.
ตุ๊กตา
The attic.
ห้องใต้หลังคา
All right.
เอาละ ได้ เวลาไปดูห้องใต้หลังคาแล้ว
Time to check the attic.
Stop.
หยุด ไปพ้น
Go away.
อย่าทำอย่างนั้นนะ
Leave it.
ไป ก็ ก่อนจะทำอะไรอะครับ มันก็ต้องขโมยของไว้ก่อนนั่นแหละ <laughs> ตอนนี้กำลังฝันอยู่ใช่ไหม ไม่รู้หรอกว่าเรามาขโมยของ นี่น้ำหนักเกินเต็มไปหมดแล้ว วิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
Please. That's blood.
แต่ก็ยังงกต่อ ไปครับ
Don't spill it. Please.
ไหน ข้างบนนี้หรือ
Way to the next room's blocked.
ทางไปห้องต่อไปโดนบล็อกไว้อยู่ โอเค ก่อนจะไปก็ต้องเก็บของไปเรื่อยแหละครับ เจออะไรก็เก็บให้หมดอะ ต่อให้มันจะขายได้แค่บาท2บาทก็ต้องเอาอะ เอาละ ช่องนี้ใช่ไหม จัดให้ โอ้โห นี่มันสวรรค์ของเรา เก็บให้หมด มีเสียงเด็กหัวเราะด้วย แอบหลอนนะ แต่ว่าไม่สนใจ เก็บทุกอย่าง ไม่ให้เหลือครับ เอาล่ะ เราเก็บมาได้แล้วเราก็ต้องดูมันเหรอ ใน quest บอกให้เราดูครับ นี่หรือเปล่า ไหนดูสิ เป็นรูปเปลนอนนะครับ ที่ถูกวาดโดยฝีมือเด็ก
Strange stuff.
แปลกจัง
A doll.
ตุ๊กตา ในรูปวาดตุ๊กตามันอยู่ในเปล
Drawing shows it lying in a cradle. Maybe I should find one.
อาจจะต้องไปหา เดี๋ยวนะ นี่เราต้องเอาตุ๊กตาที่เราเก็บมาได้เนี่ย ไปวางอยู่บนเปลนอนเหรอ พระเจ้าเริ่มขนลุก เดี๋ยว แล้วเปลนอนอยู่ไหนวะ
Stop! Go away! Don't do that. Leave it!
ตรงนี้หรือเปล่า เตียงมันโยกเองได้ด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ แต่ไม่รู้เก็บของก่อน กุมารเหรอ
Another masterpiece.
ผลงานอีกชิ้นหนึ่ง
An oven and a blackened grate.
เตาอบกับตะแกรงดำๆ
Oh joy,
คำใบ้ ปริศนาเหรอเนี่ย
a riddle. Saw an oven in the cellar.
เห็นเตา อบอยู่ห้องใต้ดิน
Maybe I'll find another clue there.
อาจจะมีร่อง รอยอะไรที่นั่นก็ได้ อยู่ดีกุมารก็มาทิ้งคำใบ้เอาไว้
Put it down, please. That's blood.
อันนี้ก็ยัง ละเมออยู่นะครับ
Don't spill it. Please.
เอาล่ะ เราต้องไปหาเตาอบเหรอ เดี๋ยว เตาอบ อยู่ข้างล่างปะ โอ้ยน้ำหนักเกินวิ่งไม่ได้ครับ <laughs> ต้องค่อยโอ้ย <laughs> ต้องค่อยๆเดินลงไปข้างล่าง อ๋อ ไอทางลับข้างล่างนี่นี่เอง นี่ไง อย่าโผล่มาเซอร์ไพรส์ไม่เอา ไอเด็กเวร
Did I scare you?
ตกใจหรือเปล่า
Scared you, didn't I?
ตกใจใช่ไหม เห็นก็รู้แล้วว่าตกใจ
Could tell you were scared. Big brave folk scared wee little Sarah.
พ่อหนุ่มตัวใหญ่ตกใจกลัวซาร่า ตลกดีใช่ไหม
Ain't that funny?
ถ้าเป็นข้าจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วนะซาร่า
You might scare someone so bad they'll hurt you.
บางคนอาจจะ ตกใจมากแล้ว ก็ทำร้ายเจ้าได้นะ
Why would someone hurt me?
ทำไมถึงจะมาทำร้ายข้าล่ะ เขาไม่อนุญาตให้เล่นสนุกแบบนี้แล้วเหรอ
Having this sort of fun's not allowed anymore.
What are you playing?
เจ้าเล่นอะไรอยู่ล่ะ
That lady fell asleep,
ผู้หญิงคนนั้นหลับ
and I've sent her some horrible dreams.
แล้วข้าก็ส่งฝันร้ายเข้าไปแล้วก็ไม่ปล่อยให้เขาตื่น
I'll not her wake neither. I can do that, you know.
ข้าทำอย่างนั้นได้อะเจ้ารู้ใช่ไหม สนุกใช่ไหมล่ะ
Funny, isn't it?
Very funny.
สนุกมาก แต่ว่า
Thing is, I gotta talk to the dreamer,
ข้าต้อง คุยกับนักทำนายฝันนั่นน่ะ ข้าเลยอยากให้เจ้าปล่อยให้เขาตื่นหน่อย
so I'd like you to let her wake up.
Little Sarah doesn't want her to wake.
ซาร่า ตัวน้อยไม่อยากให้เขาตื่น
Little Sarah wants to play.
ซาร่าตัวน้อยอยากจะเล่น
You're lucky.
เจ้าโชคดีนะ ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นกอลลิงที่ไม่มีพิษมี
I know you're a harmless godling,
ภัยแต่คนอื่นอาจจะ
but others might not know, and then...
ไม่รู้แล้วเขาก็อาจ จะ
And how'd you know I'm a goblin, eh?
เราจะรู้ได้ไงว่าข้า เป็นกอลลิงอะฮะรู้ได้ไงฮะ
How's that, eh? Eh?
ฮะ
If it looks like one and acts like one,
ถ้าเกิดว่า ท่าทางเหมือนแล้วก็ทำตัวเหมือนเชื่อข้าเถอะ
trust me, you're a godling.
เจ้าคือกอดลิง
You give the dreamer nightmares and won't let her wake up.
เจ้าให้ฝันร้ายกับ เขา และไม่ยอมให้เขาตื่น ทำไมถึงทรมานเขาล่ะ
Why are you tormenting her?
I'm not tormenting anyone.
ข้าไม่ได้ทรมานใครซะหน่อย
Scary dreams are great.
ฝันน่ากลัวดีจะตาย
What I love is when this big hen chases me.
ข้า ชอบตอนที่แม่ไก่ไล่ จิกข้าน่ะ
Hen's got this red.
แม่ไก่น่ะมี
Why do you live in a haunted house?
ทำไมถึงมา อาศัยในบ้านผีสิงนี่ล่ะ
Tell you a secret.
ข้าจะบอกความลับให้นะ
<laughs> The house ain't haunted.
นี่ไม่ใช่บ้านผีสิงหรอก
Not one bit.
ไม่ใช่สักนิด
I just pretend it is,
ข้าแกล้งทำให้ทุก คนเข้าใจผิด
make everyone think that. It was sitting there all empty,
ก็บ้านมันว่างมาตั้งนาน ข้าก็เลยย้ายเข้ามาอยู่
so I moved in. Bigwig from the bank then came and bought it.
และไอ้ ผมฟูจากธนาคารก็มาซื้อ
I don't like
ข้าไม่ชอบพวกในธนาคาร แล้ว ก็ไม่อยากอยู่บ้านเดียวกันด้วย
especially not to live with, so I decided to give him a scare.
ข้าเลย ตัดสินใจจะทำให้เขากลัว
Gave the banker a really big scare.
เจ้านั่น กลัวมากเลยนะ ฟังนะ เขาจ่ายเงิน
See, he paid a lot for this house and won't give it up easily,
ซื้อบ้านนี้มาแพง มากเขา ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกเพราะฉะนั้นน่ะเจ้าต้องไปหาบ้านใหม่อยู่นะ
which is why you need to find another home.
I don't want to!
ข้าไม่ อยากไป
I don't!
ไม่ไป
I won't!
แต่ไม่ไป
Sarah,
ซาร่า โนวิกราดไม่ใช่
Novigrad's no place for a godling.
สถานที่สำหรับกอดลิงนะ แต่ถ้าเจ้าอยากอยู่
But if you want to live here, that's your business.
ที่นี่นั่นมันก็เป็นเรื่องของเจ้า งั้นมาทำข้อตกลงกันเถอะ
So let's make a deal.
A deal?
ข้อตกลงเหรอ
What kind?
ยังไงล่ะ
Leave the dreamer alone.
ปล่อยผู้หญิงคนนั้น
In exchange,
แล้วข้าจะไปบอกในธนาคารนั้น
I'll tell the banker the house is haunted.
ว่า บ้านนี้เป็นบ้านผีสิง
For good, no way to lift the curse.
ไม่มี ทางแก้คำสาปได้
You tell him that?
เจ้าจะบอกเขาเหรอ แล้ว ถ้าเขาไม่เชื่อเจ้า
What if he doesn't believe you?
ล่ะ
I'm a witcher.
ข้าเป็น Witcher เขาเชื่อข้าแหละ
He'll believe me.
Yes?
เอาสิ
Yes?
เอาสิ เอาสิ
Yes? Do that, and I promise not to bother your friend, not even a little.
ไปบอกเขา นะ แล้วข้าสัญญาว่าจะ ไม่กวนเพื่อนเจ้าอีก แม้แต่นิดเดียวเลย เจ้า เป็นคนที่ดีมากเลยนะ
You're awfully nice, you
รู้ไหม
I don't hear that often.
ไม่ค่อย มีใครพูดแบบนั้นกับข้าเลยขอบใจนะ
Thanks.
Now go wake that sleepyhead.
เอาล่ะตอนนี้ก็จะไปปลุกแม่ขี้เศร้า นั่นก็จะไม่ขวางแล้ว
I won't stop her. She'll get
เดี๋ยวเขาก็ตื่น เย่ เมื่อกี้มี choice ให้เลือกครับ ระหว่างว่าเนี่ย choice ที่ผมเลือกมาก็คือว่ามาทำการแลกเปลี่ยนกัน เดี๋ยวเราจะไปโกหกไอ้นายทุนให้ครับ อย่างหัวเราะอีก โอ้ยขนลุก แต่มี choice หนึ่งก็คือว่า จะจับมันโยนออกไปข้างนอกบ้านก็คือไล่มันนี่เอง ผมก็เลยเลือกทางสันติครับ ตื่นแล้วเหรอ
Who are you?
เจ้าเป็นใคร
Triss Merigold
ทริสมาริ โกส่งข้ามาหาเจ้า
Gods.
พระเจ้า
Horrible nightmares.
ฝันร้ายมาก
I was supposed to dream the history of this house.
ข้าควรจะฝันเกี่ยวกับประวัติของบ้านนี้ แต่ข้ากลับเห็นเฟอร์นิเจอร์ที่หิวมากแล้วมันอยากจะ
Instead, I see furniture. Hungry furniture that wished to devour me.
กินข้า
I know it must sound foolish,
ข้ารู้มันฟังดูงี่เง่า
but in the dream,
แต่ว่าในฝันนั้นน่ะ มัน
well, it was all too real.
รู้สึกเหมือนจริงมากเลย
And not at all amusing.
แล้วก็ไม่สนุกเลยด้วย
The work of a godling.
เป็นผลงานกอดลิงน่ะ
She made people believe the house was haunted.
เขาไปหลอกคนอื่น ว่าบ้านนี้เป็นบ้าน ผีสิง
Also injected your dreams with her little jokes.
แล้วก็ใส่มุกตลกของ เขาเข้าไปในฝันของเจ้า
And you managed to wake
และเจ้าก็หาทางให้ข้าตื่นได้เหรอ
I feel fortunate.
ข้ารู้สึกโชคดีจัง
We Witchers have our ways.
พวกเรา Witcher ก็มีวิธีแหละ
I thank you
ข้าขอบคุณเจ้า มากขอบคุณมาก
very much.
ๆฝันนั่นน่ะมันแย่มากเลย
The dreams, they were awful.
ข้าจะตอบแทนอะไรเจ้าได้บ้าง
Any way I can pay you back?
There is, actually.
ก็พอมีอยู่นะ ข้า กำลังตามหาผู้
I'm looking for a young woman who was seen in Novigrad.
หญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกพบเห็นที่โนวิกราด
I can certainly try to help,
ข้าอยาก จะช่วยแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ขอข้าไปทำให้หัวสมองโล่งก่อน
but I'll need to clear my head first. After those deranged dreams, I feel full of cobwebs.
หลังจากฝัน ร้ายนั่นรู้สึกหัวทื่อไปหมดเลย มาหาข้าที่
Find me at the Golden Sturgeon.
Golden Sturgeon นะ
I rent a room there.
ข้าเช่าห้องไว้ที่นั่น
All right.
ตกลง เดี๋ยวเจอกัน
See you there.
เรื่องเยอะนะ ก็เข้าใจนะว่าเพิ่งตื่นมาแล้วยังมึนคุยอะไรไม่ได้เนาะโอเคไม่เป็นไรครับ โอ๊ย บันไดนี้ก็ตกจังวะ <laughs> มันบันไดหรือมันอะไรกันแน่เนี่ยทำไมไม่เดินลงมันตกลงมาใส่เลย
I saw Miss Corinne leave, but she refused to speak to me.
ข้าเห็นโครีนออกไป แต่เขาปฏิเสธที่จะคุยกับ ข้าปัญหาจบหรือยัง
Is the matter resolved?
หรือว่ายังไม่จบ
Or quite the opposite?
เราก็ต้องโกหกมันนะเนาะเพราะเราสัญญาไปแล้วนี่นะ
A bit of both.
ก็ไม่เชิงทั้งคู่อ่ะมีปีศาจตัวหนึ่ง
A demon had captured Corinne.
จับโครีนไว้
I managed to free her, but the house is still haunted.
ข้าช่วยเขาออกมา ได้แต่บ้านนี้ก็ ยังเป็นบ้านผีสิงอยู่ดี
Did Corinne dream of the building's past?
แล้วโค รีนได้ฝัน ถึงประวัติของบ้านนี้หรือเปล่า
Yeah.
ใช่มันน่ากลัวมากเลยแต่เขาไม่
Pretty horrid, apparently, though she refused to talk about it.
ได้เล่าว่าฝันเห็นว่าอะไร
Nobody should inhabit the place.
ที่นี่ไม่ควรมีใครมาอยู่อาศัยเลย
So many crowns I paid!
โอ้เงินตั้งเยอะ ที่ข้าจ่ายไป
Ah, well.
แต่เอาเถอะ
It shan't put me in
มันก็ไม่ทำให้ข้าจนลงเท่าไหร่หรอก เอาหน่าไม่ต้องร้องนะเงินทองไม่ตายก็หาไม่
Truth is, we're already dependent on the black market.
ได้ ดูอย่างพี่งอกเราสิจนตลอดกาล <laughs> กว่าจะเก็บตังค์ซื้อชุดได้สักชุดหนึ่งนี่นะโอ้ เล่นมานานมากอะกี่ part แล้วก็ไม่รู้เนี่ย คือตอนนี้ผมหนักมากอะ วิ่งไม่ได้ ต้องพึ่งพาน้องลุงโลดครับ ไปลุงโลดพาไปขายของหน่อยสิ โอเคขายของหมดตัวละตัวเบาเลยโล่งสบาย เดี๋ยวนะเข้าตรงนี้ แล้วก็โอเค ปรึ้ม มาแล้วครับ เฮ้ยตกใจหมดอ๋อเขาถูพื้นอยู่อันนี้ก็ต่อยกันโอเค เราไม่ยุ่งครับ อยู่ข้างบนหัวเราเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะหาบันไดก่อน มีสาวนัดมาเจอที่ห้องด้วย โอ้ยป้าจะไอก็ปิดปากหน่อยดิ โอ้ตกใจหมด
I dream in here.
ข้าฝันที่นี่
Never witnessed a seance like this before, let alone participated.
ไม่เคยเห็นวิธี การมาก่อนเลย ไม่เคยเข้าร่วมด้วยซ้ำ
I will guide you.
ข้าจะคอยบอกเอง
You must first attune a kind of mental accord.
แต่เราต้อง จูนจิตใจให้ตรง กันก่อน
I must ask some questions.
ข้าจะถามคำถามเจ้าแล้วเจ้าก็ตอบมา
You must answer them. It's important you're truthful.
ที่สำคัญคือต้องตอบความจริงนะ ตอบ ออกมาจากหัวใจของเจ้า
Answer from your heart.
Let's begin.
เริ่มกันเถอะ
To start
งั้นเริ่มด้วย เล่าความ ทรงจำของเจ้ามาหน่อยเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้น่ะ
tell me a memory.
เพื่ออะไร
What for?
Do as I ask, please.
ตอบที่ข้าถามเถอะได้โปรด
I need the strongest, most complete memory you have of
ข้าต้องการความทรง จำที่สมบูรณ์ ที่สุดชัดเจน ที่สุดที่เจ้ามีต่อซิริ
Ciri.
ผู้หญิงคนนั้นชื่อ
The woman's name is Ciri.
ว่าซิริ
Ciri was orphaned
ซิริเป็นเด็กกำพร้าตอนช่วงสงครามครั้งที่สองกับนิฟการ์ดน่ะ
during the Second War with Nilfgaard. Had no idea what to do with a young girl.
ข้าไม่รู้จะทำยังไงกับเด็กผู้หญิง ข้าก็เลยทำเหมือนที่ข้าทำกับเด็กผู้ชาย
So I did what I would have done with a boy and took her to Kaer Morhen.
พาเข้ามาที่แคร์โมเรน
Figured some physical training,
แล้วก็คิดว่าฝึกร่างกาย ฝึกใช้ดาบ
sword work, development of her stamina
เพิ่มพละกำลังสักหน่อยก็คงไม่เสียหาย
couldn't hurt. I remember her standing on a crumbling wall.
ข้าจำได้ ว่าเห็นเขา ยืนอยู่บนกำแพงที่ไม่แข็ง แรง แล้วหินก้อน
A stone came loose, she lost her footing,
หนึ่งก็หล่นลงมา เท้าเขาเลยเสียจังหวะ
caught her at the last possible instant.
ข้ารับเขา ได้จังหวะสุดท้ายก่อนที่จะหล่นถึงพื้น
Strongest memory, though,
ส่วนความทรงจำที่ชัด ที่สุด
is of her coming out of her room one day,
ก็คือตอนที่เขาออกมา จากห้องวันหนึ่ง
wearing a dress
ใส่ชุดเดรส
and claiming she was indisposed.
แล้วก็อ้างว่าตัวเองป่วย
Knew then that Ciri was maturing.
ข้าก็เลยรู้ว่าซิริกำลังโตเป็นผู้ใหญ่มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
It was unavoidable. I was lost in the face of that.
ข้าลืมเรื่องนั้นไปเลย
I see.
ข้าเข้าใจ
Do you wish to tell me anything more?
มีอะไรที่เจ้าอยากจะเล่าอีกไหม ไม่ละ
No. Let's continue.
ต่อกันเลย เจ้าบอกว่าผู้หญิงคนนั้นมีความสามารถ
You claim the woman has abilities. Tell me about
เล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ
They call Ciri the Lady of Space and Time.
พวกเขา เรียกสิริว่า หญิงสาวแห่งมิติเวลา ข้า เคยถามเยนนิเฟอร์
Once I asked Yennefer why.
ครั้งหนึ่งว่าทำไมเขา
She travels between worlds.
ท่องไปมาระหว่างโลกต่างๆ
Turns out I don't know how to talk about it.
ข้าก็ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงน่ะ
Didn't really understand much of what Yen told me.
ก็ไม่ค่อย เข้าใจเท่าไหร่ ตอนที่เยนอธิบายให้ข้าฟังน่ะ
I just know there's more to it than traveling to different places,
ข้ารู้ แต่ว่ามันมีอะไร มากกว่า นั้นมากกว่าการเดินทางไปในที่ต่างๆและซิริก็มี
and that Ciri carries immense power in her blood.
พลังที่ยิ่งใหญ่อยู่ในสายเลือดของเขา
I see.
เข้าใจแล้ว มีอะไรอยากเล่าอีกไหม
Do you wish to say more?
Yeah, there's something else.
ยังมีเรื่องอื่น อีก
She's a child of the Elder Blood.
เขาเป็นลูกของ สายเลือดเก่าแก่
The descendant of Hildred
สืบทอดสายเลือดของฟอลก้าเหรอ
The rebel burned at the stake.
กบฏที่ถูกเผาตายทั้งเป็นนะ
The prophecies claim the world's destroyer will be born of the firebrand's cursed blood.
คำทำนายบอ กว่าผู้ที่จะ ทำลายโลกจะเกิดมาจากสาย เลือดต้องสาปของผู้ที่ปลุกระดม
Pure legend.
ตำนานที่แท้จริงเลย
Know when a legend transforms into prophecy?
รู้ไหมว่าตำนานกลายมาเป็นคำทำนายได้ยังไง
When it gains believers.
เมื่อมีคนที่เชื่อเพิ่มขึ้นไง
I think you're right to be reticent in talking about the woman.
ข้าคิดว่าเจ้าคิดถูก แล้วที่ไม่ค่อยพูดเรื่องของผู้หญิงคนนี้
I see. Do you wish to say more?
มี อะไรจะพูดอีกไหม ไม่ละ เริ่มกันได้ยัง
Naturally,
แน่นอน
I knew you'd
ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าห่วงเขา
But your tone,
แต่น้ำเสียงของเจ้า
the emotions you so carefully conceal.
และอารมณ์ของเจ้าที่เจ้าพยายามปกปิดไว้
Let's continue, please.
เริ่มกันเถอะได้โปรด
Make yourself comfortable
ทำตัวตามสบายนะ แล้วก็พยายามผ่อนคลาย
and try to relax. You must take my hand
เจ้า ต้องจับมือข้า และพูดถึงเรื่องซิริ
and talk of Ciri. Tell me where you think she might be.
บอก ข้าว่าเจ้าคิดว่าเขาน่าจะอยู่ที่ไหน และใครที่อยู่ข้างเขา
Who could be at her side?
Mm-hmm. If Ciri couldn't find me,
ถ้าซิริหาข้าไม่เจอ ข้ามั่นใจ
I'm sure she would have looked for another friend.
ว่าเขาน่าจะต้องไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง
Who do you mean?
เจ้าหมายถึงใครล่ะ
Yennefer wasn't in Novigrad,
เยนนิเฟอร์ไม่ได้อยู่ที่โนวิกราด
Triss was,
ทริสอยู่ แต่ว่าซิ
but Ciri never found her.
ริหาเขาไม่เจอ
Maybe Dandelion?
อาจจะเป็นแดนเดไลออน เขาทั้งคู่ชอบกันมากเลย
They liked each other a lot. Dreamt of a swallow at first.
ตอนแรกฝันถึงนกนางแอ่น
After that, just nightmares.
แล้วหลังจาก นั้นก็มีแต่ฝันร้าย บางครั้งฝันก็เพิ่มจำนวนได้
At times the dreams come multiplied,
แสดง ให้เห็นอดีต
show the past as well as the future.
แล้วก็อนาคตด้วย
The swallow.
นกนางแอ่นนั่น
It symbolizes Ciri.
เป็น สัญลักษณ์แทนสิริ
She contacted Dandelion.
เขาได้ติดต่อแดนดิไลออน ข้าไม่รู้มาก่อน
I didn't know he was in town.
ว่าเขาอยู่เมืองนี้ด้วย
The poet.
นักกวีนั่นเหรอ ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับเขาอยู่
Heard about him.
มีใครบางคนให้โรสแมรี่กับไทม์เขาในพินัยกรรมด้วย
Someone left him the rosemary and thyme in their will.
The Rosemary and Thyme?
โรส แมรี่กับไทม์เหรอ มันอยู่ไหนล่ะ
Where's that?
As you enter the city through the red light district, you come upon a bridge.
เข้า เมืองมาแล้วผ่านเขตไฟ แดง มาที่สะพาน
The Rosemary's just past it.
โรสแมรี่อยู่ใกล้ๆนั้นแหละ แดนเด ไลออนได้รับซ่องมาเหรอเนี่ย
Dandelion inherited a brothel?
So I've heard.
ข้าได้ยินมาว่างั้นนะ
Thanks for your help.
ขอบใจมากที่ช่วย นะ
Good luck, Witcher.
โชคดีนะวิเชอร์
I hope you find your Ciri.
ข้าหวัง ว่าเจ้าจะหาซิริเจอ โอเค ไปจุดหมายต่อไปครับ ค่อยๆหาเบาะแสไปเรื่อยๆ ลุงโรด ลุงโรด เราเรียกออกมาข้างนอกไม่ได้เข้าไปข้างใน <laughs> คนในบาร์ตกใจกันหมด
I was made for loving.
เอ้าเฮ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น พวกโจรเหรอ อะไรเดี๋ยวก่อน อยู่ดีมาปล้นในเมืองนี้เลยเหรอ เอาดิ โอ้ย
Come on, come closer.
เดี๋ยว ตกลงมันจะสู้กับเราหรือไม่สู้เนี่ยฮะ คนก็กรีดกราดกรีดกราด แล้วพวกทหารอยู่ไหนวะไม่มาช่วยกันเลย อย่าการเยอะ อะไร เคาน์เตอร์ก่อน เหลือคนเดียวแล้วล่ะ เดี๋ยว จะหาทาง สับให้มันสองชิ้น ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวขอลองอีกที ผมอยากตัดหัวมันมากเลย เวลาสู้กับคนครับมันต้องตัดหัว เป็นสองส่วน โอเคสบายใจละ มันมีพวกโจรเข้ามาปล้นในเมืองเฉยเลยไล่พวกทหารนี่มันทำอะไรกันอยู่ฮะมัวแต่ไล่เผาคนเผาเมดเผานักเวท ถึงแล้วครับ ฮัลโหล เข้า ตรงนี้ เอาล็อกซะงั้น ล็อกอย่างนี้ทำยังไงแล้วเนี่ย เฮ้ยมีอะไรตรงนี้ด้วย เหมือนกับว่าเก็บของได้นะเมื่อกี้เห็นขึ้นตัว E ให้เก็บอยู่ เดี๋ยวหามุมก่อน ได้แล้ว เอาแล้วมันล็อกนี้ทำไงวะเนี่ย ต้องหาทางเข้าที่อื่นแล้วเนี่ย
I never come back, you stinking scadges!
ฝั่งนี้เข้าได้ไหม
Next time I'll rip your fucking legs off and shove them up your arse till you've toes for teeth!
ครั้ง หน้าข้าจะฉีกขา เจ้าออกมา แล้วก็จะเข้าไปในตูดของเจ้าให้ทะลุออกปากเลย แก
Geralt in the nick of time, as always.
โร มา ในจังหวะทุกทีเลย
Zoltan,
ซอลตัน
with your boot to someone's ass, as always.
ไล่เตะ ตูดคนไปทั่วทุกทีเลย
Who were those men?
พวกนั้นเป็นใครล่ะ ไอ้พวกคนแถวนี้น่ะ
Local colour. I wasn't gone more than a moment.
ข้าไม่อยู่แค่แป๊บเดียว
Long enough for them to turn our home into theirs.
ไอ้พวกนี้ก็มา เปลี่ยนบ้านเราให้เป็นบ้านมันซะงั้น เอาละ ได้เวลาเก็บกวาด ข้าต้องไล่เตะมันซะหน่อยนะ จะเอาด้วยไหม
With pleasure.
ด้วยความยินดี มาเลยครับพี่น้อง โอ้เยอะนะเนี่ย ใช้เวทไม่ได้ด้วยวะ ว้า เคาน์เตอร์ก่อน ล่วงไปแล้วหนึ่ง ต้องรุมมัน
We're leaving.
อย่าการเยอะอย่าการเยอะ
Reminds me of our days of yore. Yeah.
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ใคร วิ่งไปน่ะ
It's like I never left Throw.
เอ้าอะไรวะ ลุมมันเข้าไป
Never alone.
เคาน์เตอร์ การก่อนกันก่อนกันก่อนโอ้โหตีหัวทิ่ม <laughs> แล้วทำไมมันใช้อาวุธได้เราใช้ไม่ได้อ่ะ ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป ร่วงไปหนึ่งเอาหนี้เลย สบายใจละไปได้สวยเลย ตอนนี้เราก็ทักทายกันอย่างที่พระเจ้าต้องการได้สักทีไม่เจอกันนานนะพวก เฮ้ยโซทัน
Hazel, you look good.
จะดูดีนะ หลังๆฝึกเยอะนะก็มีสงครามอยู่แล้วก็ต้องคอยหาเหล้ามาฮักกับมันแต่เบียร์ของพวกราเดเนียนก็พอไหวอยู่ แต่เจ้าสิเจ้าดูหน้าเหี่ยวไปหน่อยนะ มีเรื่องกังวลอะไรหรือเปล่า
It's about Ciri.
เรื่องซีรีนะ
I know she came to Novigrad.
ข้ารู้ว่าเขามาที่โนวิกราดอาจจะยังอยู่ที่นี่ก็ได้
Might still be here. You mean she's come back?
เจ้าหมายถึงเขากลับมาแล้วเหรอ
I'll be damned.
ตายแล้ว
I wonder if I'd recognize her.
ข้าสงสัยจังว่าข้าจะจำ เขาได้หรือเปล่า
How many years is it now?
มัน กี่ปีมาแล้วนะ6 ปี 7 ปี
6, 7? But
แต่ เขาจะมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
what'd she be doing here? Hiding, probably.
ซ่อนตัวเหรอมั้ง เขาน่าจะกำลังตกอยู่ในอันตราย
She might be in danger. See her in your dreams?
เห็นเขาในฝันเหรอ
Couple times.
2-3 ครั้งน่ะ มีเขาแล้วก็พวกไวฮันต์โอ้
Her and the Wild Hunt. Oh,
ไม่ดีเลย
not good. Not at all, but I knew she came here and contacted Dandelion.
ใช่ แ ต่ข้ารู้มาว่าเข้ามาที่นี่เราก็ติดต่อกับแดนดีไลออน
We've a wee problem then.
แต่งั้นเราก็มี ปัญหาแล้วล่ะ
Where's Dandelion?
แดนดีไลออนอยู่ที่ไหนล่ะ
<laughs> I'd like to know that myself.
ข้า เองก็อยากรู้เหมือนกันละ
Maybe he can explain what the hell's going on.
บางทีเขา อาจจะอธิบายอะไร ได้ก็ได้
I just barely returned, as you saw.
ข้าก็เพิ่งจะ กลับมาได้ไม่นานเจ้าก็เห็น ก็จะกลับมากิน
Expecting to come home to a hot leg of boar and some cold ale.
ขาหมูร้อนๆแล้ว ก็จิบเบียร์ เย็นๆซะหน่อยแต่ที่ไหนได้มาเจออะไรรู้
What do you find instead?
ไหมพายุขี้ไง
A shite storm.
แดนดีไลออนหายตัวไปโรงเตี๊ยม
Dandelion gone, tavern chock full of bums.
เต็มไปด้วยพวกบ้าบอ ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่บ้าง
I've no clue what happened. Let's look around.
ลองหารอบๆดู
Might find something that'll put us on his trail.
อาจจะพอ เจอร่องรอยอะไรได้บ้างก็ได้
Prime idea.
ไอเดียดี
I say we start on the ground floor.
มาเริ่มจากหาชั้นล่างก่อนแล้วกัน
It's where he sat and wrote.
มันเป็นที่ที่เขาชอบนั่งเขียน
10 barrels of Toussaint Dry,
ทูซอนไดร 10 บาเรล
5 cases of Sodden Triple Mead.
เหล้าซอเดนทริป เปิล 5 ลัง ไม่มีอะไรเลยในนี้
Nothing here. No, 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 that's exactly what we're looking for.
ไม่ นั่นแหละที่เราหาอยู่ มันคือตารางของเขา
It's his partner.
ฮะแดนเดไลออนมีตารางแผนด้วยเหรอมุกใช้ได้นะ
Dandelion and planning? Good one.
อีก อย่างที่เขาเขียนในนี้เขา
Besides, anything he wrote here probably had a special system.
น่าจะมีระบบพิเศษอยู่
Chaos only he could ever decipher.
มั่วไปหมดมีแต่เขาที่น่าจะถอดรหัสได้ที่จริงใน
Actually, in the past, sometimes not even that.
อดีตบางทีก็ไม่ใช่เลยด้วยซ้ำ
Give him a chance.
ให้โอกาสเขาหน่อยนะ อาจจะไม่แย่ขนาดนั้นก็ได้
Might not be that bad. Seems when he inherited this fine establishment,
ดูเหมือน ว่าตั้งแต่เขาได้รับมรดกธุรกิจ นี้มาเขาก็มีหน้าที่ต้องทำเยอะเลยนะ
it came with some fine responsibilities.
รวมทั้งทำ บัญชีด้วย
Bookkeeping among them. He also made a habit of noting down the times of his meetings,
แล้ว เขาก็ยังทำนิสัยจดเวลาที่เขาไปพบใครทั้งเป็นทางการทั้งส่วนตัวเอาล่ะ
official and private. So, who'd he been seeing of late?
หลังๆนี่เขา ไปพบใครบ้างนะ อ๋อนี่ไง
Ah, here it is. Seems he's only been meeting women of late.
ดูเหมือนเขาจะ ไปพบแต่พวกผู้หญิงนะหลังๆ
The dog. Not a bad idea.
ไอเดียไม่เลวนะ แดนเดลอนเป็นพวกปากพล่อยซะด้วยอาจจะหลุด
Dandelion's pretty loose-lipped.
พูดอะไรกับเพื่อนผู้หญิงของเขาที่
Might have blabbed something to a lady friend that'll put us on his trail.
ทำให้เราสามารถ ตามรอยเขาได้
That's what I'm counting on.
ก็นั่นแหละที่ข้าหวังไว้อยู่
We should divide these somehow.
เราน่าจะแบ่งพวกนี้ออกไป ไม่แน่
Perhaps. Yeah.
โอ้ช่างเหอะ
I'll ask the lassies in my half, you interrogate the ones in yours.
ข้าจะ ไปถามผู้หญิงครึ่งหนึ่งส่วนของ ข้าเจ้าก็ไปหาครึ่งหนึ่งอีกฝั่งของ เจ้าตกลงไหม
Suit you?
โซตันเดี๋ยวก่อน
Zoltan, wait. This is in verse.
นี่มันบทกวีนี่
And you figure that's unnatural because?
เราเจ้ารู้สึกว่านั่นไม่ปกติเพราะว่า
Wonderful.
เยี่ยมไปเลย กลับมาเจอข้า
Meet me back here when you're done.
ที่นี่หลังจากที่เจ้าเสร็จแล้วมาแชร์ข้อมูลกัน
Share our findings.
เจ้าก็ด้วย
Right you are.
ข้าต้องทำความสะอาดที่
Need to do a wee bit of tidying before I go.
นี่สักหน่อยก่อนจะไป
Cannot stomach the idea of coming back to this mess.
ทนไม่ได้ถ้ากลับมาแล้วเห็นมันรกแบบนี้
And you'd be wise to read your bit before you scurry off.
แล้วเจ้าก็ อ่านดีๆล่ะ อย่ารีบ ร้อนไป
If you need anything,
ถ้าต้องการ อะไรข้าอยู่ห้องข้างๆล่ะ
I'll be next door.
โอเคครับเดี๋ยวผมขอหยุด part นี้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราไปสืบหาเบาะแสกันต่อใน part หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันมาเราจะเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ